สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Watch Talk นะครับวันนี้มาคุยกันเรื่องอะไรดี ผมจะคุยกับเพื่อนๆว่า เพื่อนๆพร้อมหรือยังผมคุยมาหลายคลิปแล้วครับว่าปีนี้เศรษฐกิจมันแย่ลงทุนอะไรดีก็พูดไปแล้วซื้อนาฬิกาอะไรดีก็พูดไปแล้ว แล้วมันถึงเวลาหรือยัง ผมบอกว่าถึงเวลาที่เพื่อนๆจะถัวได้แล้วครับ ถัวซื้ออะไรดีล่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเก็บเพื่อจะให้มูลค่ามันขึ้น ผมบอกเลยฟันธงให้เพื่อนๆเลยเก็บ Rolex ครับ เพื่อนๆถามผมต่อว่า Rolex รุ่นไหนล่ะ Daytona ครับหน้าสีอะไรล่ะสีขาวครับอย่าวอกแวกซื้อตามนี้แล้วถ้าไม่ชอบล่ะจะลงทุน หรือจะซื้อตามความชอบครับถ้าลงทุน ไม่ชอบก็ต้องซื้อครับแต่ถ้าซื้อ นาฬิกานั้นเพื่อชอบหรือไม่ชอบโอ้อันนั้นตามสบายเลยครับซื้ออะไรก็ได้แต่ถ้าจะซื้อกึ่งชอบกึ่งเป็น hobby กึ่งลงทุน อันนี้ยากครับเพราะว่า ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบ Rolex บางคนไม่ชอบอย่างผมเนี่ยผมชอบ Rolex เป็นบางตัวบางตัวผมไม่ชอบเลยอย่างตัวที่เขาฮิตๆซื้อมาขายคล่องผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบตัวที่เขาไม่ค่อยฮิตกันเท่าไหร่อย่างเช่น Daytona ผมก็ชอบ Daytona ตัวทองถามว่าค่ามันขึ้นไหมมันขึ้นครับแต่เมื่อเทียบเป็นอัตราส่วนแล้วตัว stainless steel ขึ้นเยอะกว่าเยอะงั้นถ้าเพื่อนๆกึ่งเล่นเป็น hobby กึ่งจะให้มันราคาขึ้นเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปดูว่าเราสามารถที่จะผสมผสานได้ไหมระหว่างความชอบกับการลงทุนถ้าได้เราก็ มองเฉพาะตัวที่มันมี space ในการขึ้นราคาเช่นจะเล่นโอเมก้าเล่นทุกตัวไม่ได้ Speedmaster เท่านั้น Speedmaster เล่นทุกตัวได้ไหมไม่ได้หาตัวพิเศษเล่น Rolex เป็นยี่ห้อที่เล่นได้แทบทุกตัว ยกเว้น Cellini ห้ามเล่นนอกนั้นเล่นได้แทบทุกตัวผมใช้คำว่าแทบทุกตัวนะโดยเฉพาะระดับสปอร์ตแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกตัวเสมอไปนะก็มีบางตัวของเขาที่ก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นั้นก็เลือกตัวที่เขานิยมตัวที่เขาราคาขึ้นแล้วก็มาดูว่าเราชอบหรือไม่ชอบชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นบางตัวอาจจะมีกำไรไม่มากบางตัวอาจจะมีกำไรอันนี้ก็ต้องมาดูเพื่อนๆเองว่าเราจะเอาแบบไหน ซื้อเพื่อลงทุนอย่างเดียวเนี่ยซื้อตามตลาดอย่างเดียวเลยไม่ต้องมองชอบไม่ชอบไม่รู้มีตังค์เท่าไหร่ใส่เข้าไปให้มันสุดในตัวที่คิดว่าจะลงทุนตอนนี้เริ่มถัวได้แล้วครับเพราะว่าผมคิดว่าถึงแม้ว่าเศรษฐกิจยังไม่ตกถึงสุดแต่ว่าผมว่าถ้ามันลงไปมากกว่านี้น่าจะมีคนเริ่มช้อนนะ นั้นเราเริ่มถัวได้ถัวนะที่นี้หมายความว่าไม่ทุ่มลงไปทั้งหมดนะ ทยอยเริ่มซื้อได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะลงทุนนะคนที่กึ่งซื้อมาใส่กึ่งซื้อมาลงทุนก็ลองดูชอบ Daytona ไหมไม่ชอบ Submariner Date ชอบไหมฮะไม่ชอบ Starbucks ไหมไม่ชอบแบทแมนไหมหลังๆแบทแมน Starbucks แบทโดยเฉพาะแบทแมนเนี่ยราคาก็ใกล้ price list เข้าไปทุกทีแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าต้องเลือกดีๆเลือกไม่ดีก็ ไม่เรียกว่าลงทุน <laughs> วันนี้ผมคุยเรื่องลงทุนอย่างเดียวถ้าลงทุนเพื่อนๆถามผมว่าลงทุนอะไรดี Rolex เดโทนาหน้าขาว นะฮะเลือกปีใหม่ที่สุดเท่าที่เงินเราจะไหวเลือกสภาพดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้กล่องใบเท่านั้น เป็นไปได้สภาพไม่ขัด ไม่มีรอยเท่านั้น ปีใหม่ที่สุดเท่านั้นเป็นไปได้เอาปี24นี่แหละนะฮะ ยิ่งถอยหลังราคาก็ยิ่งถอยลง ตัวเรือนมีรอยมากเท่าไหร่ราคาก็ตกมากเท่านั้นกล่องใบไม่มีก็โดนหักออกไปอีก นะถ้าเงื่อนไขทุกเงื่อนไขมารวมกันถ้าเงินเรายังไม่พอก็เก็บเอาไว้ก่อนรอ ถ้าเงินเราพร้อมเราก็หาตัวที่มันท็อปที่สุดเท่าที่เราจะซื้อไหว แต่ถ้าให้ผมแนะนำ ซื้อของใหม่เลยซื้อของใหม่ไม่ได้ของในตลาด second hand ก็ต้องเลือกสภาพที่มันดีที่สุดของครบปีใหม่ๆตัวนิยม ไม่ใช่ว่าเดโทนา ซื้อเดโทนาแต่ตังไม่พอเลยไปซื้อหน้าดำ ซื้อเดโทนาแต่ตังไม่พอซื้อหน้าขาวแต่ไม่มีกล่องใบ ซื้อเดโทนาแต่ตังไม่เยอะพอก็เลยไปซื้อตัวที่มันสภาพไม่ค่อยดีอย่างนี้ ลงทุนแบบนี้ไม่ดี นั้นถ้าจะลงทุน Rolex Daytona หน้าขาวกล่องใบสภาพดีที่สุดปีใหม่ที่สุดเท่านั้นตามนี้เลยครับอื่นๆก็ จะบอกว่าปาเต้ฟิลิปดีไหมดีครับ Aquanaut Nautilus ดีทั้งคู่ แต่ก็ต้องเลือกปี เลือกตัวไหนบางตัวตอนนี้ก็เริ่มราคาก็เริ่มแผ่วๆนะฮะ ก็ต้องดูในตลาดว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับเอาตัวที่มันจี๊ดที่สุดแต่ที่ผมไม่พูดเพราะว่าปาเต้ฟิลิปยังไงยังไงเสียเนี่ยการจะเก็บมันใช้เงินค่อนข้างเยอะฮะ แล้วก็ พอหลุดเข้าไปใน luxury มากๆเราจะซื้อได้น้อยมันก็เท่ากับลงทุนได้น้อยแล้วก็มันก็จะทำให้เรา หลงทางได้ง่ายนะครับ นะผมคิดว่า Rolex เนี่ยตัวเลือกมันน้อยดี มันก็มีไม่กี่ตัวแล้วก็ พูดปุ๊บเพื่อนๆทราบปั๊บผมไม่ต้องอธิบายเพิ่ม นะครับไม่ต้องไปลงรายละเอียดเอาตามเนี้ยจบง่ายดีมีตัง2เรือนก็ซื้อ2เรือนเก็บไว้เลย ผมเชื่อว่า ด้วยราคาค่าตัวของเขาณตอนนี้ซื้อไว้ในอนาคตอีก5ปีข้างหน้าไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับยกเว้นแต่จะเกิด <laughs> ความนิยมจากหน้าขาวกลายเป็นหน้าดำอีกอันนั้นผมก็ไม่รู้ละแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ มันเคยเปลี่ยนจากหน้าดำไปเป็นหน้าขาวมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับอย่าฟังผมทุกอย่างก็ลองดู เพื่อนๆ ถ้า เก็บได้ตามที่ผมพูด แล้วถ้ามันกำไรขาดทุนยังไงก็มาเล่าให้สู่กันฟังนะฮะ ก็นี่ก็เป็น SSC Watch Talk ในตอนนี้นะฮะพูดสั้นต่อยแรงเอาแบบตรงๆเลย ชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ ฝากคอมเมนต์ได้เลยชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สำหรับตอนนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ